ข่าวจากดอยรายปลายฟ้า ข่าวที่ 1 คนเอาถ่าน คุณประพันธ์มั่นคง เป็นคนมั่นคงประจำดอยรายปลายฟ้า ลุยงานได้ทุกอย่าง ไฟฟ้าประปาอาหารกับข้าวสารพัด เวลานี้มาเป็นคนเอาถ่าน เนื่องจากในฤดูฝนได้มีต้นไม้หักโค่นหลายต้น จึงตัดท่อนไม้ใหญ่ไว้แปรรูป ท่อนเล็กเก็บไว้ทำฟืน ส่วนท่อนขนาดกลาง คุณประพันธ์ได้นำไปเผาเป็นถ่านแบบโบราณ ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ต้องใช้เงินใช้ทองไปซื้อหา ไม่คุ้มค่ากับการใช้งาน เตานี้เป็นเตาสุดท้าย เพราะย่างเข้าฤดูร้อน ทางการประกาศให้งดการเผา เพราะการเผาจะทำให้เกิดมลภาวะ PM 2.5 ทุกอย่างมีทั้งคุณและโทษ จึงต้องทำให้ถูกต้องตามกาลเวลา
คนเอาถ่าน
ไม่เกียจค้านสันหลังยาว
ข่าวที่ 2 คลุมฟางใต้ต้นมะพร้าว วันเสาร์ที่ผ่านมาพวกเราได้ช่วยกันใส่ปุ๋ย โรยเกลือแก่ต้นมะพร้าว มาวันเสาร์นี้ เราก็ได้ช่วยกันขนฟางมาคลุมดินใต้ต้นมะพร้าว เพื่อกลบหญ้าและคลุมดินรักษาความชุ่มชื้นในดิน เพราะกำลังจะสิ้นสุดฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน หากถูกแดดเผาจะทำให้จุลินทรีย์และอินทรีย์วัตถุในดินตาย จึงต้องใช้ฟางคลุม พอย่างสู่ฤดูฝน ฟางถูกฝนก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับต้นมะพร้าว ด้วยพลังสามัคคี งานจึงบรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ด้วยดี พวกเราคือคนขยัน พร้อมมุ่งมั่นช่วยงานเขา ไม่หวั่นงานหนักเบา เพราะพวกเราเฝ้าช่วยกัน กล้าจนทนลำบาก ทำสิ่งยากได้ดั่งฝัน สามัคคีเข้าช่วยกัน สานสัมพันธ์กันหญิงชาย ข่าวที่ 3 ขึ้นบ้านใหม่คุณเสรี คุณเสรีสุขเกษม หรือคุณบินเกื้อ เป็นลูกชายของคุณแม่คำแดง ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งกลุ่มนักปฏิบัติธรรมเชียงรายอโศก ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นชุมชนดอยรายปลายฟ้า สมัยเมื่อเริ่มก่อตั้งกลุ่ม คุณบินเกื้อยังเป็นเด็กหนุ่ม ได้มาเป็นสมาชิกของกลุ่มจนถึงปัจจุบันนี้ จึงถือได้ว่าเป็นบรรพชนคนเก่าคนแก่ของดอยรายปลายฟ้า คุณบินเกื้อทำงานการไฟฟ้า ได้เกษียณอายุจากการทำงาน ได้ไปสร้างบ้านที่จังหวัดน่าน ซึ่งเป็นบ้านเกิดของแม่บ้านคือคุณนงนุช จึงได้นิมนต์สมณะไปเทศน์ก่อนฉันในงานขึ้นบ้านใหม่ มีญาติพี่น้องชาวบ้านมาร่วมฟังธรรมกัน ต่างก็ได้รับความรื่นเริงบันเทิงในธรรมกันเป็นอย่างดียิ่ง
นอกจากเราจะขึ้นบ้านใหม่เนาะทำบุญขึ้นบ้านใหม่ก็คือทำความสะอาดบ้านให้มันใหม่มันเอี่ยม เพราะฉะนั้นบ้านเขาทำละ คราวนี้จะต้องมาทำที่ใจละ
คำว่าสวดแปลว่าการ สาธยาย มนต์แปลว่าคำสอน ท่านเอาคำสอนมาสาธยายให้พวกเราฟัง เป็นภาษาไทยไม่ใช่ภาษาแขก
หลังฉันภัตตาหารยังได้นิมนต์สมณะให้พรอีก สมณะก็ได้ให้พรเป็นภาษาไทยไม่ได้ใช้ภาษาแขก ฟังแล้วเข้าใจและนำไปปฏิบัติในชีวิตได้ ต่างคนต่างก็ได้รับพรกันไปตามพละอินทรีย์ของแต่ละคน พรสี่ประการ อายุของพุทธคืออิทธิบาท วรรณะฉลาดรักษาศีล สุขะทำฌานเป็นอาจิน พละคือไม่สิ้นการเพ่งเพียร พรของพุทธคือกรรมดีที่ประเสริฐ เป็นของเลิศมิใช่ขอต่อสวรรค์ พรของพุทธมิใช่ขอต่อเทวัน พรสั้นๆคือกรรมดีที่ตนทำ ทำดีก็เกิดพร หากทำชั่วก็หมดพร เจริญธรรมสำนึกดีครับ